เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยาไพศาล วันนี้พวกเรามานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง การหาปริมาณสารฟีนอลิกรวมและฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ
การหาปริมาณสารฟีนอลิกรวม และฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ
ในไอศกรีมจากผงแห้งรวมพืช
ในไอศกรีมจากผงแห้งรวมพืชโฟร์
โฟร์อิน
อินวันเสริมผงชาใบข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าและผงชาเขียวมัทฉะ
วันเสริมผงชาใบข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าและผงชาเขียวมัทฉะและการยอมรับจากผู้บริโภค
และการยอมรับจากผู้บริโภค
ครับอนุมูลอิสระในร่างกายมนุษย์มีปัจจัยที่เกิดขึ้นทั้งภายในและภายนอกร่างกาย วิถีชีวิตในปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไป การไม่ใส่ใจสุขภาพ เช่นการรับประทานอาหารทอดอุณหภูมิสูง หรืออาหารปิ้งย่าง การพักผ่อนที่ไม่เพียงพอและการมีความเครียด ส่งผลให้เกิดโรคต่างๆ เช่นโรคหัวใจ โรคมะเร็ง โรคเบาหวานเป็นต้น ทำให้พบปัญหาสุขภาพจากโรคเรื้อรังมากขึ้นในช่วงอายุที่น้อยลง ไอศกรีมเป็นขนมหวานที่รับความนิยมเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีรสชาติหอมหวานและเย็นชื่นใจ กลุ่มของพวกเราจึงได้สังเกตและศึกษาข้อมูลพืชที่มีในท้องถิ่น ได้แก่มะม่วงหาวมะนาวโห มันข้าวก่ำ กล้วยน้ำว้าดิบ และข้าวหอมมะลิระยะเขียว พบว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายด้าน มีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระได้ดี จากนั้นจึงนำเอาพืชทั้งสี่ชนิดนี้ มาทำเป็นผงแห้งรวมพืชสี่ชนิด แล้วนำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ไอศกรีม เสริมผงชาใบข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า และผงชาเขียวมัทฉะ ซึ่งพืชทั้งสองชนิดนี้มีรายงานวิจัยว่าเป็นพืชที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ มีประสิทธิภาพในการยับยั้งการออกซิเดชัน จึงเป็นการนำเอาวัตถุดิบจากธรรมชาติ ที่มีสารออกฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระมาประยุกต์ใช้ เพื่อสร้างนวัตกรรมอาหารที่มีคุณภาพ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อศึกษาปริมาณที่เหมาะสมในสูตรไอศกรีมผงแห้งรวมพืช โฟร์ อิน วัน เสริมผงชาใบข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า และผงชาเขียวมัทฉะ สอง เพื่อศึกษาฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ และปริมาณสารฟีนอลิกรวมในสูตรไอศกรีมผงแห้งรวมพืช โฟร์ อิน วัน เสริมผงชาใบข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า และผงชาเขียวมัทฉะ สาม เพื่อศึกษาการยอมรับของผู้บริโภคไอศกรีม สูตรผงแห้งรวมพืช โฟร์ อิน วัน เสริมผงชาใบข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า และผงชาเขียวมัทฉะครับ
และสำหรับกระบวนการทดลอง พวกเราจะนำพืชทั้ง สี่ ชนิด ไปผ่านกระบวนการทำแห้งแบบพ่นฝอยด้วยเครื่องสเปรย์ไดณโรงงานสเปรย์ไดรัฐวิสาหกิจชุมชนกลุ่มส่งเสริมอาชีพบ้านเมา จนได้เป็นผงแห้งรวมพืชสูตร โฟร์ อิน วัน และนำไปศึกษาหาปริมาณที่เหมาะสมในการทำไอศกรีมจากผงแห้งรวมพืช โฟร์ อิน วัน กำหนดกลุ่มทดลองเป็นทั้งหมด สาม กลุ่ม และนำไปตรวจสอบการยอมรับ พบว่าสูตรที่ สอง เป็นสูตรที่ได้รับการยอมรับจากผู้บริโภคในระดับชอบมาก เราจึงนำมาคัดเลือกทำเป็นไอศกรีมจากผงแห้งรวมพืช โฟร์ อิน วัน เสริมผงชาใบข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า และผงชาเขียวมัทฉะ กำหนดกลุ่มทดลองเป็นทั้งหมด หก กลุ่ม ได้แก่ที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่ ที่ ห้า และที่ หก แทนด้วยไอศกรีมรสชาเขียวทางการค้า ที่ หนึ่ง คือผงแห้งรวมพืช four in one สิบ กรัม ที่ สอง คือผงชาใบข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า สิบ กรัม ที่ สาม คือผงชาเขียวมัทฉะสิบ กรัม ที่ สี่ คือผงแห้งรวมพืช four in one เสริมผงชาใบข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า สิบ กรัม ที่ ห้า คือผงแห้งรวมพืช four in one เสริมผงชาเขียวมัทฉะสิบ กรัม และเมื่อได้เป็นไอศกรีมเราจะนำไปเก็บรักษาไว้ที่อุณหภูมิลบสิบแปดถึงลบยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ในระยะเวลา หนึ่ง วัน ห้า วัน และ สิบ วัน เพื่อนำไปวัดค่า พี เอช ค่าความหวาน และอัตราการละลายเพื่อเปรียบเทียบกับไอศกรีมรสชาเขียวทางการค้า และจากนั้นจะนำไปตรวจสอบการยอมรับจากผู้บริโภคด้วยวิธี Nine Point Hedonic Scale และยังได้ตรวจสอบฤทธิ์การต้านอนุมูลอิสระ โดยวิธีดักจับอนุมูลอิสระ ดี พี พี เอช Radical Scavenging และตรวจสอบหาปริมาณสารฟีนอลิกรวม โดยใช้วิธี Florencio Cattle Reagent ณ ภาควิชาเคมี มหาวิทยาลัยมหาสารคามด้วยครับ
ผลการดำเนินการทดลองไอศกรีมสูตรที่ สี่ ได้รับคะแนนการยอมรับจากผู้บริโภคในระดับชอบมาก อยู่ที่ แปดจุดสองสาม มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระและปริมาณสารฟีนอลิกรวม อยู่ที่ สามจุดหนึ่งสาม มิลลิกรัมต่อ หนึ่งร้อย กรัมตัวอย่าง และ สิบจุดเก้าเจ็ด มิลลิกรัมต่อ หนึ่งร้อย กรัมตัวอย่างตามลำดับ รายงานค่าจากช่วงเก็บรักษา สิบ วัน ไอศกรีมสูตรที่เสริมผงชาเขียวมัทฉะทุกสูตร มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระและปริมาณสารฟีนอลิกรวมสูง ได้รับการยอมรับจากผู้บริโภคในระดับชอบ ดังนั้นไอศกรีมผงแห้งรวมพืช four in one เสริมผงชาใบข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า และผงชาเขียวมัทฉะจึงเป็นการเพิ่มฤทธิ์ทางชีวภาพของผลิตภัณฑ์ทั้งการต้านอนุมูลอิสระการเพิ่มปริมาณสารฟีนอลิกรวม เพิ่มทางเลือกและนวัตกรรมอาหารให้กับตลาดไอศกรีม และยังเป็นข้อมูลพื้นฐานสำหรับการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพต่อไปในอนาคตค่ะ และกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ